เขาเป็นอะไรกัน โอ้ยเร็วๆได้ไหมจะไปดูคอนเสิร์ต ฉันมาก่อนนะ
ฉันมาก่อนฉันเห็น
ก่อนว่ารถอยู่ตรงเนี้ย
ฉันบอกก่อนเลยเธอ
ฉันจะไปดูคอนเสิร์ตด้วย
เอาอย่างนี้ฉันว่าเราไปด้วยกันดีกว่า
ไปไหนวะ
ไปตบมันไปตบมัน
ไปตบมันไง
จริง
ไปเลย เฮ้ยแพลว
เฮ้ย
คอนเสิร์ต3 วันก่อนที่เราไปดูกันได้
สนุกมากแม่งพระเอกยังรอ
พูดเรายาวพอ
ได้
ขอต้องยาวเลยนะ
ไม่เป็นไรวิ่งไม่รู้จักต่อไปเถอะ
ลุงคะหนูขอเผือกปั่นใส่ไข่มุกด้วยค่ะเอา20 บาทเลยนะคะลุง
เฮ้ยอะไรวะ
เผือกหมดครับ